แนวใดมันเป็นจั่งใด
มันเป็นสามล้ออันนี้มันก็บ่
อ๋อ ตอนนี้อยากได้รถ
เด้เด้ทางข้าง
นี่นี่นี่ครับนี่ครับ ตอนนี้คุณป้านี่เราอยากได้ <laughs> เอื้อเดือนเอื้อดาวเอื้อนกต้องเบิ่งเด้อครับเด้อ เราอยากได้คันนี้แหละครับตอนนี้
20,000
ฮะ
ไปเงินดาวน์
20,000 23,000 ประมาณ 23,000 25,000 เต็มที่ 23,000 25,000 นี่แหละ
หน่วยสิบร้อยพันหมื่น 20,000 20,000
25,000 ประมาณเต็มที่ก็ 25,000 ข้อยเคยถามแล้ว
บ่เงินดาวน์ก็ได้
บ่สิเอาเงินดาวน์บ่
เว้าซื่อ
บ่ มันเฮ็ดเด้ ราคาเท่าใดหั่นเบิ่งติล่ะ
ๆผ่อน 2,000
จักเดือน
หน่วยสิบร้อยพัน 2,900 เออ 2,000 ผ่อนดาวน์ด่ะ
เออสิผ่อนบ่
บ่
จักเดือนล่ะบัดนี้อยากได้แม่นบ่แต่ว่าอยากได้อยู่แม่นบ่
เอ้ย
สรุปแล้วคืออยากได้บ่
อยากได้อยู่
อยากได้แม่นบ่
เออ
เออเออโอ้คือแพงแท้บ่20,000 กว่าบาท เห็นบ่นี่ปะ22,000
หน่วยสิบร้อยพัน
22,000 22,990 บาท
เออ
โอ้มีลำโพงบลูทูธให้พร้อมอีก
ขี่ดีนะเนาะไปตลาดตะลีจอดใส่ก็บ่ได้อยากคนลัก
แต่วันนี้ลดลงมาเหลือ 22,900 เห็นบ่ปะ
เออ
ข้อยเว้าถือบ่ตอนนั้นข้อยไปเบิ่งไว้อยู่ตอนนั้น
บ้านเฮาบ่มีเด้นะเนาะ
มีมีมีหากบ่มีคนบ่ทันมีคนขี่
บ่คนบ่ซื้อ
เจ้าก็ซื้อมาขี่ติล่ะ
หาแล้วคนบ่มีซื้อ
เออน่าอยากได้อีซะบ่จังว่าอยากได้เนาะ
เออ
บ่ทันมีไผเลย เออ ได้ไปฮอดลูกหลานก็ได้ฮอดสะอัดสามก็ยังได้เนาะ
ขี่เท่ขนาดเด้อ
อัดสามก็ยังได้ที่ขนาด
โอ้ย
<laughs> ขี่เท่ขนาด
ก่อนตายก็ได้ขี่นี่แม่เว้ย
ก่อนตายก็ได้ขี่แน่แม่เว้ยคำนี้ครับคำนี้เด้อก่อนตายก็ได้ขี่แน่แม่เว้ยนี่เอ้า
ขี่รถงามๆเนาะ
ก่อนตายก็ได้ขี่แน่ว่าซั่นบ่ได้นี่
เออขี่รถงามๆจังสิห้วย
โอ้ครับครับอ่ะเป็นว่า ตอนนี้คุณป้าอยากได้รถคันนี้เนาะ
อ่า
แม่นบ่
เออ
ก่อนตายก็ได้ขี่นะแต่เว้ยเราว่าแม่นความเล่าได้นี่อันนี้คำนี้ผมมาคำเดียวเลยครับก่อนตายก็ให้ได้ขี่ในเถอะ
มันเบิดบ่เป็นเด้นี่
เอา เออเอา
บ่เป็นตัวเฮาตายกับลูกเต้าได้ขี่ได้ใส่
แม่นความเจ้าอยู่แล้ว
อ่า
เอาเป็นว่าอยากได้เนาะ
อยากได้
อยากได้ก็งามของเราอยู่ดอกก็แม่นของเราแหละส่งมันก็ผมเคยไปถามอยู่มัน20,000 กว่าบาทคือกันนั่นแหละ
อันของใส่ไปตลาดใส่ของก็ได้ค่ะ
อืม <laughs> สิไปตลาดก็ใส่ของเนาะ
เออ
ซื้อตลาดมาเต็มก็ใส่เข้าไป
เออทั้งหน้าก็ใส่ได้ทั้งหลังก็ใส่ได้ขี่ก็ม่วนอีก
<laughs> เอ อขี่กับม่วนอีก
เออพอละได้นี่เขาเงิดแล้วลูกเราคือดีแท้เขาว่า
โอ้ย
<laughs>
เดือนเดือดาวต้องฟังไว้ด้วยครับเด้อเออนกน้ำไอ้หม่องน้ำ
ลูกเราคือดีแท้อยากได้หยังก็ได้เบิดว่าล่ะ
โอ้แม่นความเราหั่นแหละโอเคที่ว่าเพิ่นอยากได้คันนี้ของเพิ่นเอาเป็นว่า3 นาที 3 วินาทีนะ03